สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม โอเคครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะครับผมของชาวราศีกันย์กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า The Hangman นะครับตอนนี้ใครหลายคนของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะตัดสินใจที่จะนิ่งเฉยแล้วนิ่งเฉยด้วยความทรมานเพราะเหมือนกับ The Hangman น่ะจะเห็นภาพของคนที่ถูกห้อยหัวเห็นไหมครับเขาเองถามว่าคิดถึงคนที่เขารักไหมหรือทรมานไหมที่ต้องออกมาอยู่ตรงเนี้ยใครหลายคนก็รู้สึกเหมือนกับออกมาทั้งทั้งที่ยังรักออกมาทั้งทั้งที่ยังรอออกมาทั้งที่ยังคิดถึงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น The Hangman ไม่ได้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนเดียวที่คิดถึงเห็นไหมครับคนเดียวที่ถูกให้รอคอยถูกคำสาปใครหลายคนเหมือนกับถูกคำสาปให้รอคอยถูกคำสาปให้คิดถึงถูกคำสาปถูกคำสาปให้รออยู่แบบนี้นะครับจากคนที่เรารักจากคนที่เขาใจร้ายจากคนที่เขาทำร้ายจิตใจเราอะแต่เห็นไหมครับเราขอเลือกที่นิ่งเฉยแล้วเพราะเหมือนกับต่อให้เราไม่อยากจะนิ่งเฉยต่อให้เราเหมือนกับไม่อยากออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับตอนนี้มันอยู่ด้วยความทรมานเนี่ยเหมือนกับเราต้องอยู่คนเดียวอยู่ดีอะเพราะฉะนั้น The Hangman หมายความว่าคนคนหนึ่งที่ต้องมาอยู่ด้วยตัวเองต้องมาอยู่ด้วยตัวของเราเองต้องมาอยู่ด้วยตัวคนเดียวอย่างเงี้ยกับคนที่เราคิดถึงคนที่เรารักนั่นแหละคุณอาจจะสัมผัสได้ว่าเขาก็นิ่งเฉยกับเราไปก่อน มีความนิ่งเฉยต่อกันและกันคุณก็เลยขอนิ่งเฉยไปบ้างคุณก็เลยขอหยุดพักไปบ้างเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับ ถอดเสื้อเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าคุณอาจจะให้เขาไปหมดแล้วอะถอดเสื้อหมายความว่าคุณอาจจะให้เขาไปหมดทั้งใจที่ผ่านมาเหมือนกับให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วอะไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วในการติดต่อ เพราะ The Judgment เข้ามาหมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยก็คงอยากจะบอกคนที่คุณรักนะครับว่าอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของเราอยากให้เขาติดต่อเรามาอยากให้เขากลับมาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายกลับไปตลอด เพราะฉะนั้น The Judgment ไม่บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าเหมือนกับคุณไม่ได้คิดโกรธเคืองคนที่คุณรักเลยมีแค่คำยินดีมีคำอวยพรกับเขาได้ว่าที่เราออกมาเนี่ยแม้ว่าจะเจ็บปวดแม้ว่าจะทรมานนะครับแม้ว่าจะคิดถึงเขาสุดหัวใจแค่ไหนก็ตามแต่เราอยากจะบอกคนที่เรารักว่า เราขอดีใจกับเธอด้วยนะเราขอยินดีกับเธอด้วยนะให้เธอเจอความรักที่ดีให้เจอมีความสุขอย่างที่เธอต้องการนะครับให้เธอเหมือนกับพบเจอความรักที่เธอเลือกนั่นเองเพราะถ้า The Judgment หมายความว่าคนที่คนหนึ่งที่ชาวราศีกันย์เนี่ยคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของเราว่าเราเนี่ยรักเขามากแค่ไหนอยากให้เขาได้ยินหัวใจเราอยากให้เขาเข้าใจเราว่าเราเนี่ยคิดถึงนะครับอยากให้เขากลับมาอยากให้เขาได้ยินเสียงหัวใจได้รู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขารักเขามากแค่ไหนรอเขามากแค่ไหนต้องการเขามากแค่ไหน นะครับแต่เขานิ่งเฉยกับเราก่อนแต่เขาทิ้งเราไปก่อนเราก็เลยเหมือนกับ ให้เขาอวยพรให้เขาดีกว่าเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการ The Judgment อาจจะมีความปัญหาเรื่องความรักหลายๆคนเข้ามาอาจจะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาจะมีความไม่เข้าใจกัน นะครับอาจจะมีความไม่เข้าใจกันอาจจะมีการนิ่งเฉยต่อกันเพิกเฉยเย็นชาต่อกันทะเลาะกันด้วยอารมณ์ก็มีหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็มีแต่ The Judgment หมายความว่าเราก็ขออวยพรกับคนที่เรารักนะชาวราศีกันย์คงอยากจะอวยพรกับคนที่เรารักว่าขอให้เขาโชคดีขอให้มีความสุขแต่พอเราอวยพรกับเขาปุ๊บพอเราออกมาอยู่คนเดียวปุ๊บเนี่ย The Hanged Man เห็นไหมครับพอเราตัดสินใจที่จะปล่อยวางความรักนี้ไปปล่อยเขาไปเนี่ยอวยพรให้กับเขาให้เขาดีใจกับเขาด้วยนะบอกเขาว่าเขาโชคดีด้วยนะขอให้เขาโชคดีขอให้เจอสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาแคร์เนี่ยแล้วเรายอมทรมานยอมเจ็บปวดยอมเสียใจยอมถูกทิ้งเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาครับ Ten of Pentacles หรือไพ่สิบเหรียญขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยกลับมาเห็นความมั่นคงของคุณนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันมาก่อนคุณอาจจะเคยทำสิ่งทำธุรกิจด้วยกันสร้างกันมาสร้างบ้านด้วยกันมาทำธุรกิจด้วยกันมาร่วมใช้ชีวิตด้วยกันมานะครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับไพ่สิบเหรียญพอชาวราศีกันย์ออกมาปุ๊บขอนิ่งเฉยปุ๊บขอหยุดนะครับเพราะทำทุกอย่างแล้วเพราะเคยบอกว่าขอโทษเขาก็มีเคยบอกว่ารักเขาก็มีเคยบอกว่าคิดถึงเขาก็มีจนกลายเป็นเหมือนกับเราออกมานิ่งเฉยปุ๊บเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Pentacles หมายความว่าคุณได้สร้างสิ่งดีๆสร้างความมั่นคงสร้างความมั่นใจปลอดภัยไว้ในหัวใจของเขาเรียบร้อยแล้วอะนั่นหมายถึงว่าพอชาวราศีกันย์ออกมาอยู่ปุ๊บเนี่ยเขากลับมาเห็นว่านี่คือบ้านของเขาคุณคือคนที่มีค่าสำหรับเขาคุณคือบ้านของเขาคุณคนที่เข้าใจแล้วก็รักเขามากที่สุดที่ดีกับเขามากที่สุดอะนะครับเพราะฉะนั้นสิบเหรียญหมายความว่าคุณอาจจะเคยร่วมชีวิตกันมาสร้างบ้านสร้างครอบครัวหรือว่าอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นเคยอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันมาประมาณนั้นอะและเคยมีความสุขเคยเข้าใจกันดีเคยมีความรักที่มีคุณค่าแต่อาจจะมีอะไรที่มันผิดพลาดไปความไม่เข้าใจกันหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางก็เลยทำให้เขานิ่งเฉยเย็นชากับชาวราศีกันย์น่ะคุณก็เลยกลายเป็นเหมือนกับขอหยุดพักแล้วขอให้เขาเข้าใจเราแล้วขอให้เขาเหมือนกับเข้าใจความหมายเข้าใจความรักนะครับบอกภาวนาไปผ่านสายลมก็มีภาวนาไปผ่านทางโซเชียลผ่านทางออนไลน์ก็มีให้เขาได้ยินเสียงหัวใจของเรานั่นเองหรืออาจจะอวยพรให้เขาไปให้เขามีความสุขเพราะเรารักเขามากก็มีเพราะฉะนั้นสิบเหรียญหมายความว่าคุณคงรักใครสักคนหนึ่งมากอะและเขาเคยอยู่คุณมาแบบครอบครัวเคยอยู่แบบทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเคยอยู่แบบเข้าใจกันเคยอยู่กันแบบมีความสุขแบบดีกันมาก่อนน่ะมันก็เลยเหมือนกับสิ่งที่มีคุณค่ามันยังคงอยู่คุณอาจจะนิ่งเฉยคุณอาจจะเหมือนกับบอกให้เขาว่าโชคดีแต่พอคุณพอนิ่งเฉยปุ๊บพอเราบอกให้เขาโชคดีปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มีคุณค่ามันยังคงอยู่นั่นเองสิ่งดีๆความรักความมั่นคงเขายังมองชาวราศีกันย์คือความปลอดภัยของเขาที่เขาคิดว่ากลับมาตรงนี้ยังไงก็เป็นบ้านกลับมาตรงนี้ยังไงก็เจอคุณนะครับไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Five of Cups นะครับหรือว่าไพ่ห้าถ้วยทำนายความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านว่าเขาเองเนี่ยเป็นไพ่ห้าถ้วยขอทำนายความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเหมือนกับเขายังไม่ได้ลืมคุณนะเขารู้ว่าคุณทำเขารู้ว่าเขาทำผิดเขารู้ว่าเขาเสียใจที่มีที่เสียคุณไปอ่ะเขายังเหมือนกับรู้ว่าเขาทำผิดต่อคุณแต่เห็นไหมครับเขาก็ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยกับเขาเนี่ยเหมือนกับคนที่ทำร้ายจิตใจกันคนที่เหมือนกับมีความผิดพลาดกันแล้วเหมือนกับไม่ได้เข้าใจกันไม่ได้พูดคุยกันอ่ะไม่ได้บอกขอโทษไม่ได้บอกลากันไม่ได้ปรับความเข้าใจกันน่ะแต่เหมือนกับนิ่งเฉยต่อกันไปก่อนเพราะฉะนั้น The Hanged Man เข้ามากับไพ่ห้าถ้วยทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบเนี้ยบอกชาวราศีกันย์ว่าเหมือนกับเขาเองก็ยังไม่ลืมคุณนะเขาเองก็อยากจะให้คุณกลับไปพูดคุยกลับไปติดต่อเขานะ อยากให้ชาวราศีกันย์กลับไปทำดีกับเขากลับไปถามไถ่เขากลับไปพูดคุยกับเขาต่อนะแต่เห็นไหมครับว่าคุณเนี่ยตัดสินใจว่าจะพอแล้วเพราะ The Hanged Man เข้ามากับไพ่ห้าถ้วยนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเหมือนกับเจ็บมานานแล้วอะเขาทำอย่างเงี้ยกับคุณตั้งกี่ครั้งแล้วพอเจอคนอื่นก็อาจจะไปเลือกคนอื่นมากกว่าเรามองว่าเราอยู่กับเขามานานมองว่าเราอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนก็เลยทิ้งเราแบบเนี้ยทิ้งเราไว้กลางทางก็มีปล่อยเราอยู่คนเดียวก็มี นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้บอกว่าเหมือนกับเราอยู่เขามานานเขาเลยคิดว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยยังไงก็ไม่ไปจากเขาหรอกยังไงก็อยู่ตรงนี้ยังไงก็คือบ้านยังไงคือเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยอ่ะมั่นคงปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะกลับมาทางเดิมเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะเสียคุณไปเนี่ยมันก็เขาไม่อยากจะเสียคุณไปอ่ะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาจะกลับมาคิดได้เขาจะกลับมารู้สึกผิดเขายังไม่ลืมคุณนะเขายังจำคุณได้อยู่แต่ที่เขานิ่งเฉยเขาอาจจะยังไปได้ดีเขาอาจจะยังเหมือนกับมีคนอื่นหรือเขาจะเจอสิ่งอื่นที่ดีกว่า แล้วมองว่ายังคุณยังผิดกับเขาอยู่มองว่ามีปัญหาระหว่างกันและกันอยู่ แต่มีไพ่ใบต่อมานะครับบอกชาวราศีกันย์หลายคนว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมี The Lover เข้ามา The Judgment ขอทำนายว่าชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับ รักแท้ที่เขาทำร้ายคุณไปถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกินห้าเดือนนะครับ ห้าเดือนถึงประมาณหกเดือนเนี่ยขอตอบว่าเขาจะกลับมาเพราะความรัก ใครที่เลิกราคนรักกันไปไม่เกินห้าเดือนนะหรือนิ่งเฉยต่อกันไปหรือติดต่อกันล่าสุดเนี่ยไม่เกินห้าเดือนเนี่ยขอตอบว่าเห็นไหมครับ The Lover The Judgment น่ะเขายังจะกลับมาปรับความเข้าใจเขายังจะกลับมาติดต่อคนที่เขารักเขายังจะกลับมาเหมือนกับ กลับมาทวงความรักของเขาคืนกลับมาทวงสิ่งดีๆความสุขของเขาคืนกลับมาทวงบ้านของเขาคืนน่ะเขาอยากให้คุณกลับไปทำดีกับเขาต่อเขาอยากให้คุณติดต่อเขาไปด้วยซ้ำหลายๆคนเป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งหมดไพ่สี่ใบนี้ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักกันไปไม่เกิน ห้าถึงหก เดือนนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่บอกเขาส่งข้อความไปหาเขาหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือส่งเพลงนี้ไปหาเขาก็ได้ว่าเราดีใจด้วยนะที่เธอมีความสุขสักทีหนึ่งเราขออวยพรเธอนะเราขอคำยินดีให้กับเธอนะให้เธอมีความสุขให้เธอมีความรักดียิ่งกว่าสิ่งใดอ่ะไม่ต้องมาเจ็บไม่ต้องมาเสียใจเหมือนกับที่อยู่กับเราอ่ะ แล้วพอคุณพูดอย่างเงี้ยไปปุ๊บหรือว่าอวยพรกับเขาผ่านทางสายลมผ่านทางการภาวนาผ่านทางการสวดมนต์การอ้อนวอน สุดท้าย The Judgment กับ The Lover ครับมันเหมือนกับรักแท้ที่เราส่งให้กับคนที่เรารักอ่ะเขาจะรู้ว่าเนี่ยคือคนที่รักเขามากที่สุด เพราะฉะนั้นทำนายแบบนี้ครับใครที่เลิกราคนรักกันเป็นไม่เกินห้าเดือนหกเดือน คนรักของคุณจะกลับมาติดต่อจะกลับมาพูดคุยจะกลับมาเข้าใจจะกลับมาขอให้คุณเนี่ยอย่าลืมเขาได้ไหมรอเขาหน่อยได้หรือเปล่า นะครับเขาอาจจะทำผิดต่อคุณไปเขาอาจจะนอกใจคุณไปหรือทิ้งเฉยกับคุณไปหรือทำผิดต่อคุณที่มันผ่านมาแต่เขารู้แล้วว่าสิ่งใหม่เนี่ยที่เขาไปเลือกเนี่ย มันไม่ได้ดีเท่ากับคนรักแล้วก็คนที่เข้าใจเขามากที่สุดนะครับหรือรักแท้ของเขาก็คือชาวราศีกันย์ที่ดูแลเขาอบอุ่นเข้าใจเขามาตลอดหรือคุยกับเขาด้วยความเข้าใจช่วยเหลือเขาเรื่องการเงินการงานมาตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Queen of Pentacles นะครับหรือว่าราชินีถือเหรียญ ไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลายท่านว่าในไพ่ใบนี้ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยขอทำนายว่าคุณเริ่มกลับมามีคุณค่ากับตัวคุณเองแล้วที่เรานิ่งเฉยไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่รักนะเดี๋ยวยังรักยังคิดถึงยังทรมานอยู่เลยอะแต่เหมือนกับขอเลือกที่อยู่ในที่ของเราขอเลือกกลับมาโฟกัสเรื่องเงินขอโฟกัสกลับมาเรื่องงานกับโฟกัสมาเรื่องของความรักที่มีคุณค่าอยู่กับที่ของเราที่เราอยู่ไหนแล้วมีคุณค่าแล้วก็จะอยู่กับที่ที่ตรงนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณเริ่มกลับมามีเสน่ห์กลับมามีคุณค่ากลับมามีความมั่นคงกลับมีความหมายมากขึ้นและกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองว่าอะไรที่ให้ใครไป อะไรที่ให้รักแท้ใครไปนะต่อให้เราจะถูกทิ้งไปในวันนี้ สุดท้ายรักแท้จะหวนคืนมาสุดท้ายถ้าเกิดมันคือรักแท้ยังไงก็กลับมาแต่อยู่ที่ว่าชาวราศีกันย์เนี่ยถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินห้าเดือนหกเดือนแล้วเนี่ยคุณจะกลับมามีความสุขกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นกลับมามั่นคงกลับมามั่นใจกลับมาอยู่ได้ตามปกติมากขึ้นเพราะเราเคยเสียใจเคยพูดกับเขาไปแล้วเคยขอโทษเขาไปแล้วเคยบอกว่ารักบอกคิดถึงเขาไปแล้วเคยพยายามติดต่อเคยพยายามอ้อนวอนเขาไปแล้วว่าขอโทษนะขอให้เธอกลับมาได้ไหม ขอร้องให้เธอไม่ไปจากฉันได้หรือเปล่าแต่เห็นไหมครับคนที่เราเลิกราคุณไปก็จะทิ้งคุณอยู่คนเดียวอะพอคุณหายไปพอคุณหยุดนิ่งเฉยพอคุณขอหยุดพักขออยู่กับตัวเองเมื่อไหร่ ห้าถ้วยสิบเหรียญและ The Lover ครับคนรักเก่าๆพลังงานเก่าๆเขาจะกลับมาเพราะรักแท้ แต่เห็นไหมครับไพ่จากนี้ไปเนี่ย The Judgment เข้ามา ขอทำนายในส่วนของคนที่โสดหรือว่าคนที่จะหลุดพ้นที่เลิกราคนรักไปเกินห้าเดือนหกเดือนเนี่ยแล้วเขายังไม่กลับมาเนี่ยขอตอบเลยว่าไพ่ Queen ถือเหรียญกับ The Judgment น่ะคุณอาจจะหลุดพ้นแล้วมาเจอสิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นมาอยู่ในสิ่งที่มีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีเขาไม่ต้องมานั่งเจ็บไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมานั่งรอแล้วและ The Lover หมายความว่าคนโสดมีโอกาสที่จะสละโสดด้วยมีโอกาสเจอความรักดีๆเข้ามานะครับแต่คุณยังอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าแต่แน่นอนครับขอทำนายว่ารักแท้กำลังจะเข้ามาสำหรับคนโสดคุณกำลังจะหลุดพ้นคุณกำลังได้รับข่าวดี คุณได้รับการติดต่อที่คาดไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดไม่ถึง นะครับหมายความว่าคุณอาจจะรับข่าวดีในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละเดือนแห่งความรักเนี่ยแหละคุณมีโอกาสจะพบเจอรักแท้เข้ามาอาจจะเป็นรักเก่าๆหรือความรักแท้ใหม่ๆตั้งแต่นี้ไปที่ดีกว่าเดิมเพราะเราอวยพรให้คนที่เรารักไปแล้วว่าขอให้ความรักคำยินดีอะไรเงี้ยให้เขามีความสุขมากกว่าที่อย่าทำแบบนี้กับเราอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนรักเก่ากลับมาบอกว่าอย่าทำแบบนี้กับเราอีกหมายความว่าถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบเดิมเขาจะรู้สึกผิดกับสิ่งเขาทำไว้กับคุณเขาจะเสียใจเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณนั่นเอง มาดูไพ่ของชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะครับ ไพ่ Six of Cups หรือหกถ้วยขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักเก่าของชาวราศีกันย์หรือคนที่มีปัญหากันไปหรือความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันและไม่ชัดเจนเนี่ยจะกลับมาเข้าใจครับจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์จะกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ เพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินห้าเดือนไม่เกินห้าเดือนไม่เกินหกเดือนเนี่ยขอตอบว่า The Judgment หกถ้วยแล้วก็ห้าถ้วย ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้เห็นไหมครับการกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งการกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งการกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์อาจจะเป็นคนติดต่อเขาไปก็ได้แล้วบอกพูดกับเขาเองก็ได้ว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม นะครับในวันที่ไม่มีกันในใจของคุณเหมือนกับอยู่คนเดียวคุณว่างเปล่าอะนะครับไม่เคยเหงาไม่เคยทรมานไม่เคยคิดถึงใครแบบนี้สุดหัวใจแบบนี้เลยไม่เคยเสียใจไม่เคยเจ็บแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเราผ่านอะไรกันมาตั้งมากมายเธอลืมแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้นภาพในวันวานที่เราเคยกอดเคยรักเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเคยอยู่บ้านหลังเดียวกันเคยทำอะไรกิจกรรมต่างๆร่วมกันน่ะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมชาวราศีกันย์อยากจะบอกคนรักแบบนี้ก็ได้ แต่เห็นไหมครับต่อให้เราไม่พูดเนี่ยส่งคลิปนี้ไปหรือภาวนาหรืออวดมนต์สวดมนต์อ้อนวอนหรือบอกผ่านสายลมไปเนี่ย เขาก็จะกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นใครเรื่องราวคนรักไปไม่เกิน ห้าหก เดือนเขาจะกลับมาติดต่อจะกลับมาพูดคุยจะกลับมาหวนคืนกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดกับเรากลับมาทำดีเหมือนเดิมกลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นเองทำนายแบบนี้เลยครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าหกดาบแต่เกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนขอตอบเลยว่าหกดาบครับนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเหมือนกับเจ็บจนพออ่ะเห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงกำลังพายเรือไปต่อ แต่ดาบตั้งกี่เล่มเนี่ยแทงข้างหลังเขาอยู่อะเหมือนกับคุณเนี่ยพายเรือทรมานอยากจะไปต่อเขานะพยายามติดต่อเขาก็มีพยายามดึงเขากลับมาก็มีในช่วงของช่วงเวลาพวกเนี้ย เห็นไหมครับแต่เห็นไหมครับเหมือนกับเราทำอยู่ฝ่ายเดียวอะเพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกินหกเดือนนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเจ็บจนพอแล้วกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมาเจอรักแท้กลับมาเจอโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆกลับมาโฟกัสเรื่องความสุขเรื่องเงินทองเรื่องชีวิตที่ดีคุณค่าเริ่มปล่อยวางรักนี้ไปแล้ว เริ่มปล่อยวางรักนี้ไปแล้วเหมือนกับนิ่งเฉยกับความรักนะครับอาจจะอยู่คนเดียวก็ได้อาจจะมาอยู่เหมือนกับเห็นคุณค่าตัวเองก็ได้หรืออาจจะเหมือนกับหกดาบอะไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดอีกแล้วก็ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์แนะนำมีไพ่ขึ้นมาว่า Three of Cups ครับไพ่สามถ้วย ขอทำนายว่าความรักที่คุณสูญเสียไปเนี่ยจะกลับมาเติมเต็มคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนรักของคุณอาจจะมีคนอื่นหรือไม่เข้าใจกันแต่เห็นไหมครับเขาอาจจะไปรักคนอื่นมากกว่าวันนี้เขาอาจจะเลือกคนอื่นมากกว่าแต่เห็นไหมครับเขาจะกลับมาเติมเต็มคุณเขาจะกลับมาหาคุณเพราะคุณคือถ้วยใบเดียวที่เติมเต็มเขาได้อะขอตอบแบบนี้ว่าชาวราศีกันย์หลายท่านในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคนรักจะกลับมาพูดคุยก่อนนะจะเริ่มจากการติดต่อจะเริ่มกลับมาหวนคืนก่อนนะแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยอยากจะกลับไปเจ็บอยากจะกลับไปให้อภัยเขาได้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเหมือนกับทรมานมากแล้วกับการรอเขามานานแสนนานเนี่ย จนเหมือนกับถูกคำสาปให้เราตายทั้งเป็นไปแล้วก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าสามถ้วยขอทำนายเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีกันย์หลายท่านสำหรับคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยก็จะกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกลับมาพบเจอหน้ากันมากขึ้นอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกให้คุยให้รู้จักแบบเพื่อนและพัฒนาความสัมพันธ์จนเป็นแฟนหรือคนรักที่ดีต่อไปอาจจะมีข่าวสารดีๆของขวัญดีๆจากฟากฟ้าจากคนรักจากการที่ทูตสวรรค์เนี่ยแหละบัญชามาให้นำพามาให้เป็นรักแท้เป็นคู่รักที่ถ้าคบแล้วเนี่ยคุณมีค่ามากๆเลยคุณมีความสุขมากๆเลยและคุณได้รับสิ่งที่แบบโปรเทคอะเป็นเพื่อนเหมือนอะไรที่คุยกันได้ปรึกษากันได้ให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับไพ่ใบสุดท้ายทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะครับ บทสรุปเลยคือ The Hermit เข้ามา ขอทำนายว่าความรักของคุณเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคือ The Hermit ครับ คนที่เขาจะเลิกคุณไปนานแค่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเกินหกเดือนหรือไม่เกินนะหรือหนึ่งปีก็ตามหรือกี่ปีก็ตามสุดท้ายเขาจะรู้ครับว่าหัวใจของคุณเนี่ยคือหัวใจของแห่ง The Hermit หัวใจแห่งเพชรเขาจะกลับมาตามหาคุณเขาจะกลับมาคิดถึงคุณเขาจะกลับมานึกถึงแอบมองแอบส่งคุณ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับถ้ามันคือรักแท้ยังไงก็หวนคืนมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเอาหรือไม่เอาอยู่ที่ชาวราศีกันย์เนี่ยจะกลับมารักตัวเองหรือว่า เจ็บจนพอหรือว่าเหมือนกับรักให้ตายก็คงไม่ไหวอ่ะคุณอาจจะเหมือนกับให้อภัยเขาหรือไม่ให้อภัยเขา มันอยู่ที่ชาวราศีกันย์นั่นเองเพราะฉะนั้นมันอาจจะนานเกินไปกว่าจะให้อภัยกว่าจะกลับไปเจ็บกว่าจะกลับไปรักอีกเพราะเหมือนกับเราฝังใจกับเรื่องเดิมมานานแล้วทรมานจนเหมือนกับมันชินชากับความรักไปแล้วอะไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมาอย่างเงี้ยแต่เห็นไหมครับ The Hermit เขายังแอบมองแอบส่งคุณอยู่นะแม้ว่าความหวังมันจะน้อยนิดแม้ว่ามันจะนานแค่ไหนก็ตามเขายังคิดถึงยังแอบมองแอบส่งคุณอยู่อย่างแน่นอนแหละ แต่เฝ้ารอการกลับมาก็ต่อเมื่อเขาไปเจ็บไปเสียใจไปผิดหวังเหมือนกับที่เขาทำไว้กับคุณก็มี นะครับสุดท้ายเขาจะรู้แหละเขาจะรู้ตัวเมื่อไหร่นั่นแหละประมาณนั้น มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์ดีกว่าเป็นไงบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้าหรือ Knight of Wands ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์เห็นไหมครับเผลอพลั้งทำอะไรให้คุณเจ็บให้คุณเสียใจกระอักเลือดไปเลยอ่ะใครหลายคนอาจจะร้องไห้เลยถูกเขาทำร้ายแบบหนักเลยอ่ะ นะครับเขาไม่เคยทำร้ายเราแบบนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำแบบนี้ด้วยอารมณ์ทำอะไรไปด้วยอารมณ์แบบปัญหาหนีปัญหาไปทำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บเมื่อไหร่ก็ตามที่เขากระอักเลือดเหมือนกับเราเนี่ย มีไพ่ The World เข้ามาครับในวันที่คุณหลุดพ้นในวันที่ชาวราศีกันย์มีความสุขเนี่ย เขาจะกลับมาอยากจะกลับมาเป็นเริ่มต้นใหม่อ่ะอยากจะกลับมาขอความรักของเขาคืนกลับมาขอ The Lover กลับมาขอรักแท้กลับมาขออยู่บ้านหลังเดิมอ่ะอยู่ในที่ที่เขาปลอดภัยที่สุดและสบายใจที่สุด และความสุขของเขาความรักของเขา ก็คือคุณก็คือชาวราศีกันย์นั่นแหละขอตอบว่าเขายังแอบมองคุณผ่านทางโซเชียลแต่เขาอาจจะโกรธคุณหรือแบบอยากจะเอาชนะคุณหรืออาจจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการยังไม่เกิดปัญหาอะไรก็ยังไม่กลับมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาจะกลับมาขอความช่วยเหลือนะครับ ไพ่ใบต่อมา The Strength ครับ ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์เขาคิดว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับ The Strength น่ะคิดว่าคุณต้องยอมเขาอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกคนรักของชาวราศีกันย์ว่าเขาคิดว่าคุณต้องยอมเขาอาจจะเป็นการยอมเข้าไปติดต่อยอมเข้าไปพูดคุยเขาก่อนเพราะคุณอาจจะนิ่งเฉยกับเขาก่อนเพราะคุณอาจจะไม่เคยยอมเพราะคุณอาจจะเคยยอมเขามาตลอดด้วยซ้ำแต่ครั้งนี้ทำไมคุณถึงใจแข็งก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมองว่าชาวราศีกันย์ตอนนี้คุณอาจจะแบบนิ่งขึ้น นะครับใจแข็งขึ้นไม่ยอมเขาอะไรเงี้ยในครั้งนี้ปกติจะยอมไง ไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่าแปดเหรียญขอทำนายว่าไพ่แปดเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าเขายังเห็นว่าคุณเนี่ยยังนั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลยยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างยังอ่านหนังสือเล่มเดิมยังคงคิดถึงเขาเหมือนเดิมยังคงทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยอ่ะอาจจะอยู่บ้านหลังเดิมที่รอคอยเขากลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันหรือว่าอยู่ที่เดิมรอคอยเขากลับมาส่งข้อความหาเราไม่ได้ move on อ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่แปดเหรียญขอทำนายแบบนี้ด้วยว่าคนรักของชาวราศีกันย์เขาอาจจะเผลอพลั้งทำร้ายคุณไป แต่ก็ยังรักคุณอยู่ แต่ก็ยังอยากเหมือนกับรักษาคุณเอาไว้อยากให้คุณทำตามเขาอยากคุณรอเขาอดทนกับความเจ็บปวดอดทนกับการที่เขาถูกเขาทำร้ายเนี่ยได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ oracle ใบนี้แนะนำชาวราศีกันย์หลายๆท่านว่า The Little Red Riding Hood ไพ่ใบนี้บอกเหมือนกับหนูน้อยหมวกแดงอ่ะคุณเชื่อใจคนที่เขาทำร้ายคุณได้หรือเปล่าล่ะคุณเชื่อใจเขาอีกครั้งนี้ได้ไหมไพ่ใบนี้อยากจะบอกคุณว่าคุณเหมือนกับหนูน้อยหมวกแดงนะที่เราอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายเราแล้วก็หลอกเราอะแต่เรารู้นะว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาเป็นยังไงกันแน่วันนี้เขาอาจจะเป็นหมาป่าวันนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนยายน่ารักหรือว่าแฟนของเราคนเดิมที่น่ารักอ่ะเขาจะเผลอพลั้งทำร้ายจิตใจเราเป็นหมาป่าดุร้ายทำร้ายเราอ่ะแต่เรารู้นะว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นรอให้เขากลับมาเป็นคนนั้นก่อนแล้วเราค่อยให้อภัยเขาเราค่อยเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ